Rodrigo De Paul เป็นนักฟุตบอลที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้ใคร โดยเฉพาะบทบาทสำคัญที่เขาได้รับในช่วงความสำเร็จล่าสุดของทีมชาติอาร์เจนตินา Rodrigo De Paul หัวใจและปอดแห่งทัพฟ้าขาว Rodrigo De Paul เกิดเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม คศ 1994 ที่เมืองซารันดิ ประเทศอาร์เจนตินา เขาคือกองกลางสารพัดประโยชน์ที่โดดเด่นในด้านพละกำลังที่ไม่มีวันหมด ทักษะการจ่ายบอลที่แม่นยำ และความมุ่งมั่นดุดันในสนาม จนได้รับฉายาว่า Little Engine หรือว่าเครื่องยนต์ขนาดเล็ก จุดเริ่มต้นและก้าวแรกสู่ยุโรป Racing Club อาร์เจนตินา เดอปอลเติบโตมาจากระบบเยาวชนของ Racing Club และขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 2012 เขาเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองในลีกบ้านเกิด วาเลนเซียสเปน ปี 2014 เขาย้ายไปร่วมทีมวาเลนเซียในลาลิกาสเปน แต่ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้อย่างสม่ำเสมอ ทำให้ต้องกลับไป Racing Club ด้วยสัญญายืมตัวในช่วงสั้นๆ การเบ่งบานที่อูดิเนเซ่ อูดิเนเซ่คาซิโอ อิตาลี นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดในอาชีพสโมสรของเขา ในปี 2016 เขาย้ายไปอูดิเนเซ่ในเซเรียอาและใช้เวลา 5 ฤดูกาลในการพัฒนาตนเอง เขาเปลี่ยนจากปีกหรือกองกลางตัวรุกมาเป็น box to box midfielder ที่ครบเครื่องมากขึ้น โดยเพิ่มงานด้านเกมรับ ความแข็งแกร่ง และการนำเกมรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่นี่เขาได้เป็นกัปตันทีม และกลายเป็นหนึ่งในกองกลางที่ทำผลงานได้โดดเด่นที่สุดคนหนึ่งในลีกอิตาลี ทั้งการทำประตูและแอสซิสต์ บทบาทสำคัญกับทีมชาติ ผู้พิทักษ์ของ messi แม้จะมีผลงานที่ดีในสโมสร แต่ชื่อเสียงของเดอปอลพุ่งสูงสุดจากผลงานกับทีมชาติอาร์เจนตินา เขาติดทีมชาติชุดใหญ่ในปี 2018 และกลายเป็นกำลังหลักที่ขาดไม่ได้ภายใต้การคุมทีมของโค้ชลิโอเนล สกาโลนี โคปาอเมริกา 2021 เขาคือกองกลางที่เปี่ยมไปด้วยพลังขับเคลื่อน ช่วยให้อาร์เจนตินาคว้าแชมป์โกปาอเมริกาได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบ 28 ปี โดยเขามีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ด้วย ฟุตบอลโลก 2022 กาตาร์ ในทัวร์นาเมนต์นี้เดอปอลได้รับการขนานนามว่า องครักษ์ หรือผู้พิทักษ์ บอดี้การ์ดของลีโอเนล messi บทบาทของเขาคือการวิ่งไล่บีบคู่แข่ง คอยตัดเกมและเชื่อมเกมจากแดนกลางอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้อาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้ในที่สุด การกลับสู่สเปนกับแอตเลติโกมาดริด จากผลงานระดับโลกทำให้ในปี 2021 แอตเลติโกมาดริดคว้าตัวเขากลับสู่ลาลิกาสเปนด้วยค่าตัวประมาณ 35 ล้านยูโร เขาได้ทำงานภายใต้การคุมทีมของกุนซือเพื่อนร่วมชาติอย่างดีเอโก ซิเมโอเน่ ซึ่งสไตล์การเล่นที่ดุดัน เน้นเกมรับที่แข็งแกร่ง และการทำงานหนักของเดอปอลนั้นเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบกับปรัชญาของสโมสร ปัจจุบัน Rodrigo De Paul ยังคงมีสัญญาอยู่กับแอตเลติโกมาดริด แต่ได้ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวให้กับอินเตอร์ไมอามี่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาในช่วงกลางปี 2025 เกียรติประวัติสำคัญกับทีมชาติ ฟุตบอลโลก 2022 โกปาอเมริกา 2021 2024 คอนเมบอล UEFA คัพออฟแชมเปี้ยนส์ ฟินาลิซิมา 2022